จะรับเรียกโอ้ยร้านนี้เนี่ยเขาได้มิชลินบิบคูโรมองมาเลยทีเดียว
ถูกมาก
ถือว่าถูกมากๆแล้ว โอ้
どうもどうも。
ดามอดามอมาพบกับเราสองคนในช่อง
kinyuud。
เชื่อได้นะคะ
はいはい。
เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป กินนะคะ แต่ว่าเราจะพาทุกคนไปกินร้านที่ได้ชื่อว่าอร่อย
うん。
ที่อาซากุสะนั่นเองนะคะ
ね。
อยากจะบอกว่าแต่ละร้านเนี่ยมีเอกลักษณ์มากๆ แล้วก็ดังมากในหมู่
うん。
คนญี่ปุ่นนั่นเอง โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกินกันเลยดีกว่า
หิวแล้ว行きましょう。
นี่ทุกคนเริ่มจากร้านแรกก่อนเลยนะคะ เราจะไปกินโอนิกิริกันก่อน สำหรับร้านแรกนะคะ ที่เราจะมากินในวันนี้นะคะ นั่นก็คือโอนิกิริแต่ไม่ธรรมดาตรงที่ว่า
おにぎり宿六。
ร้านนี้เนี่ยเขาได้มิชลินบิบคูโรมองมาเลยทีเดียว แล้วกิ๊กก็มาถึงหน้าร้านแล้วนี่
うん。
ร้านนี้นะคะ ร้านนี้ไม่ชื่อว่าอะไรไม่
おにぎり宿六。
ใช่ร้านนี้นั่นเองนะคะ ก็ราคาเขาเริ่มต้นอยู่ที่270 เยนนั่นเองทุกคน
โอ้โหถูกมาก
ถือว่าถูกมากๆ นี่มาแล้วอย่างแรกโอนิกิริทุกคนมาแบบ น่ารักไหมมาเป็นตะกร้าแบบนี้
ね。うん。いただきます。
いただきます。
梅干し。
梅干しで。はい、ありがとうございます。うん、すごいね。寿司みたいな。握り。
ありがとうございます。本当หอมมาก สิ่งนี้เลยค่ะ
うん。
酒。
うん。ふわふわ。
อืม
うん。
อร่อยมากเลยอ่ะ ข้าวเขาแบบ ยังไงแบบเป็นเม็ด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 แบบรู้เลยนะเวลาเข้าไปในปาก
うん。
แล้วดูนี่
生姜もね、あんまないけどね、すっごい美味しい、これ。
อืม
うん。
อืมดูดิ
食べたことない。うん。
เยอะมากเลยแล้วแบบ อร่อยมากแล้วเค็มกำลังเลย
やばいね。顔อร่อยよ。
ไม่เหมือน
うん。
เนี่ย อืม อร่อยมากทุกคน อันนี้คือมิโซะซุป
味噌スープ、豆腐、ね、美味しそう。
เข้ามาแล้วก็มากินกันไปแล้วคนละ2ก้อน แต่ก็ราคาก็แล้วแต่เหมือนกับว่าแล้วแต่ไส้ที่เราสั่งนั่นเองนะคะ
かんないね。うん、さうん。
โอเคบรรยากาศประมาณนี้ แล้วก็ข้างในร้านเนี่ยจะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์ แต่อยากจะบอกว่าอร่อยมากจริงๆอยากให้ลองมากิน เพราะว่าไม่ใช่โอนิกิริแบบธรรมดา แต่เป็นโอนิกิริที่ระดับมิชลินเลยทีเดียว
そうだね。
โอเค เรากินเสร็จแล้วเมื่อกี้เราเช็คบิลไปทั้งหมด 1,600 เยน เป็นเงินไทยก็ประมาณ 460 บาทไปดูกันร้านต่อไป
はいよ。はいよ、行きましょう。
ไป ทุกคนหลังจากที่กินโอนิกิริเรียบร้อยอันนี้คือร้านที่2กินของเขาแล้วก็ต้องกินของหวาน
ของหวาน
ไปมิจิเข้าไปซื้อเลย
はいよ。
ร้านนี้คือร้านไทยากินะคะ แต่ว่าความพิเศษคือเขามีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วที่สำคัญคือปกติเนี้ยไทยากิเนี่ยเขาจะย่างทีหลายๆอันใช่ป่ะ แต่ร้านเนี้ย ทำทีละอัน แล้วอันนี้ก็คืออะไรนะ
たい焼き。
ไทยากินี่คิดว่าหลายๆคนน่าที่จะรู้จักเป็นรูปขนมปังอย่างเงี้ยนะแล้วก็ข้างในจะเป็นไส้ถั่วแดง
うん。
แต่ว่าร้านนี้เมเซราชิก็คือเหมือนกับว่าเป็นร้านที่หายากมากเพราะว่าเขาเนี่ยย่างทีละอันทีละอันปกติเนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นเครื่องแล้วก็
ね。
ย่างทีละเยอะแต่ร้านนี้ย่างทีละอันแล้วก็มีมานานแล้วและที่สำคัญก็คือถั่วแดงข้างในเนี่ยเป็นถั่วแดง
いい
ญี่ปุ่น
ね。
หลายๆคนจะเอ้าแล้วมีถั่วแดงที่อื่นด้วยเหรอวะมีแต่ที่เนี่ยเป็นของถั่วแดงญี่ปุ่นนั่นเองนะคะโอเคนี่ราคาเท่าไหร่คะ
うん。190円。
190 เยนเท่านั้นทุกคนและร้านใกล้มากอยู่ข้างหลังร้านโอนิกิริร้านแรกเลยใครดูรีวิวนี้ก็เดินง่ายหน่อยไปงั้นลองชิม
おにぎり。いや。うん。うまい。
โอ้すごい
パリパリで、
สุดยอด
端っこまであんこ入ってる。
ผลข้างนอกแบบว่าจะกรอบๆเนาะ แล้วข้างในนี่มีไส้ถั่วแดงเห็นไหม สีนวลมาก
すごいでしょ、あんこの量が。
สุดยอดเลยอ่ะ แป้งเขาบางมากทุกคนแล้วก็กรอบๆหน่อย กลิ่นแป้งหอมมากหอมกลิ่นย่างนะไม่ใช่เนาะ
ね。
มีกลิ่นย่างหอมมากแล้วก็ถั่วแดงดูดิ
うん。
เยอะมาก เฮ้ยอร่อย อร่อยมากทุกคนแล้วก็ ไม่หวานเกินไปด้วยนะทุกคนต่อไปเป็นร้านที่3ของเรานะคะเราจะมากินไอติม อันนี้นี่เป็นร้านที่มิจิน่าจะชอบนะเพราะมิจิมันชอบกินไอติมมาก
そ
แล้วตอนนี้วิวดีมากเห็น
う。ね、書いてる。
โตเกียวสกายโตเกียวสกายทรีด้วยอ่ะ สุดยอดเลยไปร้านชื่ออะไรมิจิ
鈴木園。
ซูซูกิ
はい。
คือร้านนี้นั่นเองทุกคนเป็นร้านไอศกรีมมัทฉะชาเขียวนั่นเองนะเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านไอศกรีมชาเขียวที่เข้มข้นที่สุดใน
ロー。
โลก <laughs> ในโลกเลยนะไม่ใช่ในญี่ปุ่นนะในโลกเลยนะ
ของจริงของจริง
ไปดูกันว่าจะเข้มข้นขนาดไหน นี่ทุกคนอันนี้คือหน้าตาของไอศกรีมชาเขียว โอ้ยมีหลายรุ่นมากเลยนะ อันนี้นี่คือ ไม่ใช่ว่าเห็นว่าชาเขียวแล้วจะเหมือนกันคือไม่เหมือนกันเลยนะทุกคน อันไหนเข้มสุด
นี่
อ๋อเลเวล7มาแล้วไอศกรีมชาเขียวที่เข้มข้นที่สุดในโลก
うん。
เขาจะมีเลเวลนะอันนี้เป็นเลเวล
เจ็ด
7เลยอันนี้คือเข้มที่สุดแล้วดูสีดิ
うん。
อันนี้610 เยนนะคะก็ประมาณ180 บาทนะคะทุกคน นี่ทุกคน ดูสีดิเขียวมาก
でしょ。
โอ้โห เข้มข้นมากอะท่านที่เคยกินมามันก็เข้มที่สุดในโลกแล้วแหละเนาะ
すごいでしょ。
พูดอะไรไม่ออกเลยอะ
お茶って感じやな。
ใช่รู้สึกแบบเหมือนเอาสวนชามาอยู่ในนี้ <laughs> สุดยอดแต่อร่อยมาก
うん、すっげえ美味しい。
หอมมากเลยนะ
うん。
นี่คือกินหมดไปแล้วนี่คือกลิ่นยังไม่หมดเลยอะ
うん。
กลิ่นติดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ต้องกินทุกคน180 บาทเอง ดูสีดิ
でもね、すっごい美味しいね、これ。
สีสุดยอดเลยอ่ะ
うん。うん。
อร่อยมาก แนะนำว่าให้กิน แล้วก็3ร้านที่เราถ่ายในครั้งนี้นะคะ เดินอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
そうそうそうそ
อยู่ใกล้ๆกันเลยเดินหาไม่ยาก
う。うん。
นี่ทุกคนหลังจากที่กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บริเวณใกล้เคียง อันนี้สะพานอะไรนะ
ホトトイ橋。
โฮโตโตยบาชิก็คือสะพานโฮโตโตยนั่นเองนะคะ เดินมาก็
うん。おお、スカイツリーがはっきり見える。
สกายซีจะอยู่ตรงกลางเลยนะทุกคนคือแบบมันตรงเป๊ะเลยอ่ะ
すっごいよ。
ก็แนะนำให้มาเดินย่อยกันก่อนนั่นเองนะคะ โอเค ไหนๆก็ถ้าถ่ายรูปแล้วย่อยแล้ว ก็ลองไปกินกันต่อ
QE。<laughs> オッケー、バイ。
ไป นี่ทุกคนหลังจากที่ไปเที่ยวไปกินไปเที่ยวมาเรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปเราจะมากินต่อนะคะ
そう。
เป็นร้านที่4แล้วเนาะ
はい。
ก็จะเป็นเมนจิคัตสึนั่นเองนะคะ อยู่ในวัด อยู่แถวอาซากุสะนี่แหละ
そうだね。
นะ แต่ไม่ต้องห่วงทุกที่ที่พาไปในวันนี้
うん。
เราใส่ location ไว้เรียบร้อย
はいよ。
ไปซื้อเลย นี่ทุกคนคือร้านนี้นะคะ ชื่อว่า อาซากุสะ เมนจิ อันนี้เนี่ยเป็นร้านยอดฮิตของคนญี่ปุ่นเลยนะ ซื้อที่นี่แต่ไปกินอีกที่หนึ่งนะ ก็จะมีที่เฉพาะให้กินนั่นเองนะคะทุกคน ได้มาแล้วทุกคนก็คือ พอเราซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมากินข้างๆเนาะ
じゃーん。そ
ถัดมาอีกประมาณ 2-3 ห้องนะคะ โอเคนี่หน้าตาเป็นแบบนี้
う。うん。
ข้างในเนี่ยจะเป็นมีหมูมีเนื้อแล้วก็ไปทอดรวมกันนั่นเองนะคะ ไปลองชิม
いただきます。
นี่
うん。
โอ้
おほ。
โหขนาดไม่จิกกัดยังหอมเลยอะ
うん。
เป็นไง
めっちゃ美味しい、これ。
อร่อยมาก
ソースとかつけなくてもね、全然問題ない。
ไม่ต้องใส่ซอสก็ได้
うん。
แต่กี้ไม่ได้กินเลยอะกี้กินก่อน
あ、なるほど、なるほど。
ข้างในดูไส้ดิทุกคน
すっげえ美味しい。
นี่จะเรียกโอ้
おーい。
ย สุดยอด
やばいね、これ。おお。
ดูดูดู
でもね、ほんと美味しい、これ。
สุดยอด
やばいやばい。うん。
น่ากินมาก
すっげえ美味しいよ、これ。すっごいね、スープ出てくるの。ね。
ข้างในมีซุปด้วยทุกคนแล้วแบบ อร่อยมาก รสชาติแบบอร่อยมากเลยอ่ะ
うん。
มีความหวานเค็ม กำลังดีแล้วข้างนอกกรอบๆหน่อยๆ โอ้โห
うん。
แล้วทุกคนดูซอสข้างในแบบเหมือนเป็นซุปเห็นปะ
美味しいね。うん。
เวลาบีบแล้วแบบ แนะนำ ต้องกิน ราคาไม่แพงด้วย
本当に。
250 เยน
そうだね。うん。
250 เยน 75 บาท
うん。
ถูกมาก นี่ทุกคนมาเข้าสู่ร้านที่5นะคะ เราจะพาทุกคนมากินโทสไข่ ร้านนี้เปิดมาประมาณ 60 ปี เปิดตั้งแต่ปี 1962 เข้าไปในร้านกัน นี่ทุกคนอันนี้คือเมนูนะคะ นี่เป็นบรรยากาศในร้านนะ นี่มาแล้วทุกคนเริ่มจากกาแฟก่อนนะคะหนาวๆแบบนี้ก็ กาแฟร้อน หอมมากเลยนะไม่ใช่เนาะ
ね、すごいいい匂い。
เป็นไง
すごい美味しい。香りが良くて、濃くて。
โอ้
すごい。いいね。
นี่ทุกคนแซนด์วิชเห็นไหม ดูขนมปังหนาด้วยนะ
ね。
แล้วก็ย่างมาแล้วด้วยโอ้โหแบบกรอบๆคือขนาดแบบจับแล้วแบบ
すっげえ。すごいよりいいね。
เขาย่างได้แบบดีมากทุกคนสีกำลังสวยเลยนะมิจิ
ね、すっごいいい感じ。
สุดยอด
うん。
กินบ้าง เป็นไง
なんかもうパンがサクサク、
<laughs> ติดปาก
パンサクサクですっごい美味しい。
ได้
卵も。
ตอนกัดได้กลิ่นเอ้ยไม่ใช่ได้กลิ่นตอนกัดได้เสียงขนมปังด้วยอะ
うん。美味しい。音聞こえる？うん。
<laughs>
ある。
อร่อยมากทุกคนแนะนำ เดินมาง่ายมากๆเลยนะ นี่ทุกคนดูดิหนาวมากเลยอะ
うん。
แล้วคือข้างนอกแบบกรอบๆแล้วขนมปังตรงนี้นุ่มมาก
うん。
กินเลยนะอุ้ยกลัวร่วง
そう、すっごい大きいのよ。
ได้ยินเสียงปะ
あなたも一緒。
อร่อยมากทุกคนคือแบบ ขนมปังข้างนอกอะกรอบๆแบบบางๆกรอบๆอะ
そう。だけどね、中はね、すっごい軽いのよ。
จริงแต่ข้างในแบบนิ่มแบบเบามาก อือหือ แล้วไข่เนี่ยอร่อยมากนะจริงๆเนาะ
ね、美味しいね。
ฉ่ำมากแนะนำอร่อยมากจริงๆนี่กินทั้งวันก็รู้สึกว่าแบบอร่อยตลอดนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
はいや。
ครบแล้วนะคะสำหรับ
ね。
5 ร้านที่อยากที่จะแนะนำในย่าน
美味しかったー。
อาซากุสะนั่นเองนะ
ね。
อร่อยมาก อร่อยทุกร้านเลยทุกคน
全部美味しい。
ทั้งหมด 5 ร้านที่พาไปในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวกิ๊กจะทิ้ง location ไว้ด้านบนนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ดูผ่าน Facebook นะ แต่ถ้าดูผ่าน YouTube ก็ข้างล่าง <laughs> มันจะอยู่คนละที่กันนั่นเองนะคะ ก็เดินไปตาม location ได้เลยคือมาวันเดียวสามารถกินได้ทั้งหมด 5 ร้าน เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบกินง่าย แล้วก็
うん。
ราคาไม่แพงทั้งนั้นเลยนะ
そうだね。
แต่รับรองได้ว่าอร่อยแน่นอนโอเค
うん。
ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe เราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว
バイバイ。